หัวอยู่นานนายเป็นใคร
ระวัง jump scare เออลืมบอก
ไหน บึ้ม ไหนอะ
โอ้ยนี่ด่านนี้นี่ไงด่านนี้แหละฟิว
ไอ้วิ่งขึ้นไปเลย
เฮ้ย
เออ
วิ่งได้ไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมวิ่งไม่ได้วะ เฮ้ยนี่มันด่านที่พี่บูว้าว
มิว
ไป
ว้าว
ไป
กลับมากลับมาเออมันจะเดินหนีเออ
โอ้ย
เออ
กูโดนไหมเนี่ย ไอ้เชี่ยกูว่ากูโดนว่ะเต้ไปไหนวะ
เลี้ยวขวา
โอ้โคตรมืดเลยเพื่อน
รอด้วยครับ
เรียกผี
มากุญแจแล้วได้ยังได้ทุกคนไหม
เดี๋ยวรอกูก่อน
เร็วไปมาเพื่อน
เพื่อนเพื่อนกูโดนแล้วเพื่อน โดนอือ อื้อ เอ้า โดน
เปิดไงอะ เปิดดิ เฮ้ยมาแล้ว
ไปเต้เต้มาเต้
โดน ไป แป๊บหนึ่ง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 ดูโพยก่อน
ไม่ดูอะไรทั้งนั้น
เต้ไปไหนวะเต้การเลย
เปิดได้แล้วเปิดเปิดเปิดดิ
เอาเพื่อนรอกูด้วยเอาอยู่ไหนอะมารับกูก่อน
เฮ้ยไปขวาแม่มึงก็จะเยี่ยมันวิ่งมาหากู
มารับกูก่อนอยู่ไหนเต้ มารับกูก่อน เต้มารับกูก่อนเพื่อน
อะเอ้ยกูติดกูติดเฮ้ยโดนอย่าไปเลยอย่าไปเตะกูได้ใส่
เพื่อน มารับกู
กูต้องไปเอากุญแจอ่ะเพื่อนกุญแจ
นำดีไปทางไหนเอาทำไมเปิดแล้ว เอา ย้อนย้อน เต้เต้
กูรอให้กูรอให้กูรอให้
จุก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 
เต้โดนเต้
ไปละไปละไปละทิ้งฟิวทิ้ง
อยู่ไหน
เต้เต้ทิ้งฟิว
เอาทิ้งทิ้งกูทำไมอ่ะ
กูมาเปิดประตู
มึงออกซ้ายดิ
กูมาเปิดประตูไว้ให้แล้วเนี่ย
มึงเห็นทางเข้าไหม เออทางเข้ามาแล้วก็ออกซ้าย
มารับมารับมารับ ออกซ้ายไปทางไหนต่อ
ออกซ้ายออกซ้ายฟิวมันจะมีประตูอยู่เว้ยมึงเห็นทางเข้าไหมทางเข้ามาแล้วเราก็ออกซ้ายมาเว้ยเออ
นึกว่า อ่ะ กูไปไม่เป็นอ่ะมันก็ไม่มารับกูอะ กูโดนแล้วเนี่ย
ซิกแซกซิกแซกไปหามึงอยู่เว้ย
กูโดนละโดนแล้ว
ไอ้ฟิวกลับหลังกลับหลังกูอยู่หลังมึงเนี่ยมาตรงนี้
แป๊บนึงกลัวกูกลัวบันไดกลัวกูแก ไหนอ่ะ
คนที่กลัวที่สุด
มารับกูก่อนอย่ากูกลัว
กูสับไปแล้ว
ลงไงวะ
ถ้าสับไปกู
ไปไหนต่อ เอา
ว่าประตูทางนั้นเปิดไว้ถ้าสับ
เอาเหรอ
อ๋อ
ที่คิดนะ
กลับหรือยังอ่ะ
ถามยังไง
นี่ไงสับแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวรอ
จุกจุกจุกเยี่ยมดูกูจุกดูกูจุก ว้า
โดน
ยก่อนเพื่อนเลย
โดน
มันอยู่ไหนอะทุกคน
มาละมารับแล้วมารับแล้ว
โดน กูโดนละกูโดนละกูโดนละ ตายนะ พวกชิ้นนี่ทิ้งไม่
ไม่ตายไม่ตาย
ชอบทิ้งกูไอ้เหี้ยนี่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไอ้เหี้ยกูเข้าประตูก่อนเพื่อนไอ้เต้ประตูยังไม่เปิด
เปิดดิใครมีกุญแจ
ฟิว
เดี๋ยว
นี่ไงเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วมิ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 ว
เอามาเอาผีออก ไม่
เข้าห้องกับไอ้เต้แล้ว
กูโดน กูโดน
ฟิวอยู่ไหน
เอ๊ะทำไมเรา ทิ้งไอ้ฟิวตลอดเลยวะ
โดนละ
เราไม่ได้ทิ้งมันอ่ะทิ้งเรามันไม่เดินตามมันกลัว
ไปไหนไม่บอกอะมึงอยากไปมึงก็ไปอะไม่บอก
ประตูตรงข้าม ประตูที่มันอยู่ตรงข้ามคันโยกกับฟิว
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับมิวอยู่ในนั้นแหละ
ไปไหนไม่บอกตลอดเลยไอ้เหี้ยนี่
ฟิวฟิวฟิว มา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  รอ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 
บอดเลน
รอมันเดินไปก่อนฟิว
เดินมาหากู
ตรงนี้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 หลบหลบหลบตรงนี้
เต้
หลบไว้หลบไว้หลบไว้
ประเทศ
เดินไปเด้อ มานี่มานี่มานี่ฟิวฟิว ฟิว
อะไร
มันไล่ ไป
ฟิวมันติด bug มึงมามึงโลกไอ้เชี่ย
ไปไหน
เดินไปนะมึงเดินตามซอกไปนะเดี๋ยวกูล่อผีให้ ไป
เอาเพื่อน
มาฟิวฟิวมันมาหากูอย่ามาอย่ามา
ไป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 เข้าไปเข้าไป
เข้ากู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 เข้า
เหลี่ยมอะไรเขาเรียกว่าเหลี่ยมนั้น
เขาเรียกว่าเหลี่ยมซิก
โนวันเอวิลโล ท่านพิมพ์หวังดี
ไปไงต่อ
มากเลยพวกมึงดู
โอ้โดน
โดนไหม
รัน รันจัดไลยู
ฮัลโหล สวัสดี
แลนจัดไลยู What did you do
เฮ้ยไอ้พวกมึงทิ้งกู
to them
ไอ้พวก
จ้าเอ๋ <laughs> เมื่อกี้มันมี jump scare ด้วยไม่โคตรน่ารักเลย
รู้ความ รู้สึก รู้ความรู้สึกกูหรือยัง ทิ้งกู
มันมี jump scare โคตรน่ารักเลยเมื่อกี้
ปิกลิมันนะจุดกูก็รอซุ่มพวกกูไม่สนใจแม่กูนอนกุ้ม
แม่กูนอนดุ้ง
ก่อนนอนกุ้มไอ้สัส
เกิดคำ เออเออเออนั่น
<laughs> นอน นอนดุ้ง
กูดำน้ำมาเยอะ
เพื่อกับว่าจ่าฝูงมันว่าไอ้เหี้ยตำรวจไม่
แม่งเนี่ย
ตำรวจไปโดนอุ้ม4 ทุ่ม 5 ทุ่มกูจะตีมึงอย่ายุ่ง
แม่งเอ้ยผักกูตกเลยเหี้ย
โอ้โห
อือหือ
โอ้เต้เต้
เต้
อะไร
ไอ้นิดอยู่ไอ้นิดอยู่
ทำไมต้องเป็นกูอะทั้งที่ถึงก่อนกูทำไมไม่เดินกันนะ
นี่ตะกล้องไป
เฟนโอ้มีดเฟนโอ้วิ่งเร็วนะเอา
วิ่งเร็วเชี่ยปวดร้องแล้วไอ้สัส
อ๋อเจอตัวใหญ่นี่ไง
โอ้โอ้โอ้ โอ้
เฮ้ยไม่กลัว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 เนี่ยเราหลบเหลี่ยมเสาได้เว้ยไอ้เหี้ย
โดน เอาน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ไม่กลัว แตก สัตว์กูได้จูกมา
น่ากลัว โอ้โหมันออกมาแล้วเว้ย มิว ล้อเหลี่ยมเสาไว้เพื่อน ซิกแซกซีชาร์จไปเลย ไอ้
เอ้ยมันเต้มันตามเต้มันตามเต้
เต็มอยู่รอบมาหน้าประตูดิเต้
ฟิวฟิว ฟิวมาหากูฟิว
อะไรอยู่ห้อง
ฟิวฟิวไปแล้วฟิวฟิวไปแล้วฟิวบ๊ายบาย
กูอยู่ห้องจะออกแล้วเว้ย
กูมาแล้วกูมาแล้วเหี้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วโอ้โหซ้ายขวาหน้าหลัง
ตัวอะไรวะ
เยี่ยมขิด
ใครเคาะประตูอะโหล
นี่ไง อาโรนเตโดน
เตโดนโหฟิวชุดมืดมากเลยอ่ะ
นี่ไง
โอ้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 
อะไรมึงคิดว่ากูกลัวเหรอแค่นี้เหรอทำได้แค่นี้เหรอเกม
คึมบัม เอาถ่ายกัน
ผีเสื้อ
ผีเสื้อสีเขียน Butterfly spirit blue spirit นี่ไง มันอะไร
ใช้คนนึงใช้เปิดประตูคนนึง
ไม่ได้มันต้องหาสีน้ำเงิน
ต้องหาสีน้ำเงิน
เมื่อกี้มีคนเคาะประตูด้วย
ผมไม่ได้กลัวครับผมแค่กลัวเฉยๆครับ
ไปนำดิ
ไม่บีเบบีต้องเข้าใจด้วยอ่ะมามึงไปนำมึงนำดิ
ไปนำ ห้องบอกไม่กลัว
ก็ไปดีแดงเป็นสู้ที่ดูกองแก้วไปเปลี่ยว
โอ้โหทาง
และ ไอ้เขียวมันเป็น
ได้เปิดเช็ค
นักซิ่ง
โอ้โหแต่ละทาง <coughs> เป็นมิตรใช่ไหมมิจฉาชีพ
มีโซ่ด้วย
อ๋อโดน
jump scare ระวัง เนี่ยผีตัวใหญ่เลย jump scare เหมือนกัน
นะ
jump scare อยู่ข้างห้องระวัง
แต่ว่าไม่ใช่ห้องนี้ ว่าไม่ใช่ห้องนี้เว้ย
มันพันธนาการอะไรไปแล้ว
ห้องมาดู jump scare เฉย
ว่า ห้องกลางห้องกลาง
เอาในไง Butterfly Spirit
โอ้ยเนี่ย เฮลอะไรมึงอย่าเปิดนะ
เต้นเต้นไปเต้น
เอ
เอ๊ะ
ๆ jump scare ระวังระวังระวัง
เอ Open Open the door
เอากูตาย เอากูแตก
บอกแล้ว เอาวึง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 
เนี่ยดู
กูต้องเก็บด้วยปะเนี่ย นี่ไงเปิดได้เหรอ
โอ้โหทางอ๋อผ่านแล้วเว้ย
ฮะ
โดนจ้ำก่อนออกชัวร์ เอ้า
โอ้ยโอ้ย stamina มาแล้วเว้ย
โอ้เกียมขีดได้เลยน้อง ก็แค่มีไม่กลัวอะไร
ไปทางนี้ไหมวะ
อะไรเช็คโอ้โหมิวโอ้เบิ่มเบิ่ม
ไหนเบิ่มเบิ่ม
เบิ่มเบิ่ม
ไหนเบิ่มเบิ่มมึงอะ
ข้างหลังไง
ข้างหลังมึงอะ
โอ้โหเหี้ย
<laughs>
ตื้อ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 
ก็ซิล่าเกี่ยวอะไร ก็ซิล่าเกี่ยวอะไร บึ้ม เตโดน
ไม่กลัว ไร้ความกลัว
โอ้
ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
เล่นบ่อยก็เล่นบ่อยก็ไม่ดีมันกูมันไม่กลัว มันชินเออเล่นบ่อยก็ไม่ดี
ตรงเราเริ่มมันมีอะไรปะลองกลับไปที่เกิดก่อนดีกว่าวะ
เฮ้ยอะไรข้างบนน่ะ
เออแหละผีเสื้อ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ
โอ้
อเออได้แล้ว
โอ้
ถึงกูจะไม่กลัวแต่ก็นำให้กูด้วยดิ
เดี๋ยวละ
เอาไปดิ
ไปดิไปดิตากล้องไปดิ
ไม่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 
ฟิวรีบมาไอ้เหี้ย
ไปดิ
แจสกันเตะไป
ไป
นำไปดิ
ไป ขนมติดคอ
เอ้ยเต้นำที่ตากล้องอ่ะตากล้องอ่ะกดไป
อะไรก็โทษแต่ตะกล้อง
ขนมติดคอตากล้อง ตายนะ ตายได้นะ
กูตายได้นะอย่าเพิ่งมานะกูกินอยู่
ทางน่าโดนมากเลย
ขนมติดคอ ไฟติดดับด้วย
ระวัง jump scare นะมิวนั่นไงมึงเห็นไหม
ขนมติดคอตาย
มึงเห็นไหม
มึงเห็นไหมอะไรขาว
ขนมติด
มึงเห็นไหมมึงรอดูกูนะ
ขนมติดคอตากล้อง
รอดูนะ
บึ้มบึ้ม
ไหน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 
นอน
ไปไปเลยไปเลย
นอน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 
ไปเลยไปเลยไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Come on let's go ไปพวกเรารีบไปเฮ้ยเหี้ย
เหี้ย
มันมีเยอะเลยอ่ะทุกคน
ตามหาแม่ง
เฮ้ยกูไปละ
เนี่ยยืนอยู่นั่นไง
ไหน
แล้วก็โดนอีก
ตอนนี้กูว่าขยับได้ว่ะ
บึ้ม เฮ้ยขยับได้ผีดูแชร์
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายโยกโยกซ้ายซอกซ้ายชี้ซ้าย ไม่โดน
Object หากุญแจ หา butterfly
โอ้โหไอ้ชิต
ซอกแซกชี้ซ้ายไม่โดน
นี่ก็โดน
ขนมติดคอตายสิ
ไม่โดน
เตะกระนำดิ
กูกินอยู่กูกลัว
แนะนำดี
กูแค้นขนมไปแล้วมันจะแก
เอาแคนขนมเลย
กูกลัว
ขนมติดคอไหมโอ้อีสานออกแล้วเพื่อน
อีสานกูเป็นคนอีสาน
ที่ เออ
เคยป่ะ
เนี่ย
เหี้ย
กะที่หนึ่งอ่ะเตะ
หา เตะ
ตากล้องมาอีก
กูกินอยู่ไอ้ครับ
กินทำไมไม่ให้กินไม่ใช่เวลากิน
มึงอะไรมึงมีปัญหาอะไรปะพวกเนี้ยมึงมีอะไรวะแถวนี้กูใหญ่สุดนะมึงอะไร
มันคือ มันคือ มันคือเวลา มันคือเวลาผู้ใหญ่มากๆเวลา jump scare มันคือเวลาแห่งการ
กูใหญ่มาก
เหี้ยไม่มีกุญแจ
jump scare
ๆไอ้สัตว์
I don't like feeling ฉันไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย
<laughs> กูคนด่าผีอะมาดิ <laughs>
บาบาร่าบาบาร่า
ฮัลโหล ไม่โดน
บาบาร่าเฮนสัน
ใครหายใจวะ
อืม
โอ้โห
อืมโอ้โอ้
เห็นอะไรไหม <laughs> เห็นอะไรเห็นอะไรไหมไอ้เหี้ยไวมากไอ้เหี้ยเด็กแว้น
เดินได้โอ้ โอ้ เดินได้โอ้
โอ้โหโคตร
You has prayed in the name of the Lord
เร็วเลย เร็วเลย
I command you to go where you came from
เตะ
How old are you
อะไร
อะไร
มันบรึ้มพวกมึงนะเว้ย
เจอ
อะไร
มันบรึ้มมึงนะมิว
อะไร
มันบรึ้มพวกมึงนะ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไร How are you How old are you อายุ
เอาอะไร
อ่าโดนบรึ้มไปแล้วโดนบรึ้มไปแล้ว
เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
นี่ไงไอ้เหี้ยกุญแจเจอ ออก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 
ออกไหนอ่ะ
ตรงกลางกลางห้องเลยกลางห้อง
ยูอ่ะ <laughs> น้องขากลับด้วยดิ
เจอแล้ว
นำดิ
อะไรตอนวิ่งก็พาวิ่งไปแล้วก็ทำหน่อยดิ
โดนกลัวโดนบึ้มอ่ะ นำดีกูนำทำไมอ่ะ
เออมึงก็นำดี
มึงก็นำดีมึง
มึงนำไปดี
มึงนำดีเหี้ยไปด้วยกันไปด้วยกันนี่ไปด้วยกัน
นำไปเลย ที่กูพูดไม่มาสักคนอ่ะ
เออ อ่ะหนึ่งสองสามไปไปดีมึงโอ้ยเหี้ยดิไปหนึ่งสองเออ
มาหนึ่งสองเอ้ยมึงหนึ่งสองสามกูเดินได้พร้อมกันดิ
เนี่ยนี่เบื้องแผ่นนี้
เนี่ย ติดกำแพงเนี่ยเดินติดกำแพงเลยเนี่ยจะได้รู้ว่าไปพร้อมกัน
เออสุดท้ายมิวก็นำ
ตรงไหนวะเฮียเปิดประตูตรงไหนอะ
ไม่รู้
ตรงไหนกูลืม
ตรงไหนอะประตูอะ
ไหนวะ
มุมนี้เปล่าไอ้มุมข้างหน้าเปล่า ตรงไปตรงเนี้ยมันจะมีซอยอยู่เว้ยเนี่ยซอยมืดมืด
เออเลี้ยวไปดิ
มืดมืดเนี่ย
ซอยเดิมไม่ซอยเดิม
นี่ นี่นี่นี่
ไหน
เอ้าคมกีบเต้เพื่อน
ทำไมต้องกลัว
แล้วมันจะแวนผ่านหน้าเราไปไปดิ
เอาก็เดินไปดิ
ไม่มีกุญแจไปดิกูไม่มีกุญแจไปดิกูมีแต่ผีเสื้อ
อู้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 
โอ้เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น
อู้อู้
หัวเราะหัวเราะหัวเราะทำไม
กูเดินลืมตกใจว่ะเพื่อน หันอย่างนี้เดินไป
อ๋อ
ข้างหน้าพวกมึงเลยเห็นไหม
เชียร์เอ้ยกูโดน
เต้โดน
เตะโดนแตก
งั้นกูกลัวด้วย
เอาเชียร์เลย
งั้นกูกลัวด้วย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่อนุญาตให้กลัวเออจำดิ
เดินไง
กลัวได้คนเดียว กลัวได้คนเดียวห้ามกลัวด้วย
เนี่ย ยื้อ ฮ่าฮ่า
เอา เอาเอาเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เออไปมิวนะไหม
มันอยู่ ทางโคตรแคบมึงไงกูผ่านไง
มามามา โอ้วันนี้กูแบกไว้เฮีย
เต้มาดิ โอ้ยเฮียไม่จบไม่สิ้น โอ้ไม่จบไม่สิ้นสักที
อะไรนี่
อะไร
ดำดำ
เอา loading เอาผ่านแล้ว
อะไรเหรอ
เออ loading
แล้วก็
loading อะไรเออ
จำเลยแก
มี chapter 3
โอ้ยเชียด่านแต่ละด่าน
2 3